ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ สูตร ผมนะครับ ผสมดิน เพาะกล้าผักนะครับเพาะกล้าพืชกล้าผักนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเพาะ จะมาเพาะกล้าพริกกับกล้ามะเขือนะครับ อันนี้ก็คือการ ดูดินนะครับท่านผู้ชม ดินของการ เพาะนะครับ ผมใช้อยู่สามสองอย่างนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ นี่ผมก็สั่งซื้อมาเป็นกระสอบนะครับ สั่งซื้อมาเป็นกระสอบที่เหลืออยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ละเอียดที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยมันไม่ละเอียดนะครับ มันจะเป็นฝอยที่ขาวๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมต้องมาสับอีกนะครับ เนี่ยเป็นฝอยเป็นเส้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันเขาเรียกว่าเป็นยุ้งมะพร้าวนะครับ เนี่ย เป็นเส้นเนี่ยผมต้องมาสับนะครับ เราต้องมาสับอีกนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ละเอียด ผมก็มาแช่น้ำนะครับ แล้วก็มามี นี่นะครับ อันนี้ ผมตักมานะครับ ผมกองไว้อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือ ขี้เถ้าอ้อยนะครับท่านผู้ชมขี้เถ้าอ้อยขี้เถ้าจากโรงงาน อ้อยนะครับ ที่เขาผลิตน้ำตาลนะครับ ที่เขาซื้ออ้อยอยู่นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ ไม่ใช่ของใหม่ท่านผู้ชม อันนี้ผมซื้อมากองเขาไว้เนี่ย น่าจะสามสี่ปีละนะครับ ไม่ใช่ของเก่า เออไม่ใช่ของใหม่โทษทีท่านผู้ชม ไม่ใช่ของใหม่ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยท่านท่านท่านผู้ชมอย่าเสี่ยงเอามาใช้เยอะนะครับ ถ้าถ้าท่านผู้ชมใช้เนี่ยนะครับ ก็รู้อยู่ว่าการเป็นขี้เถ้าเนี่ย ความความเค็มของขี้เถ้ามันเป็นด่างนะครับ มันเป็นด่าง ท่านผู้ชม มันจะมีผลกระทบต่อพืชเรานะครับ มันจะทำมันจะ ความเค็มของขี้เถ้าเนี่ย มันจะทำให้ ระบบรากไม่ดีแล้วมันจะยุบนะครับ มันจะยุบมันจะเน่าตายนะครับ อันนี้ผม ซื้อมากองเขาไว้นี่น่าจะไม่ต่ำสามสี่ปีละนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะประมาณสามสี่ปีเนี้ยนะครับ ผมก็จำไม่ได้ก็น่าจะประมาณนี้ละของเก่านะครับ แล้วผมมาใช้อัตรา ส่วนเนี้ยนะครับ ผมใช้ครึ่งต่อครึ่งกับขุยมะพร้าวนะครับท่านผู้ชมหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนไม่ใช่ครึ่งนะครับ โทษทีหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วน ท่านผู้ชม คือ ใช้ขุยมะพร้าวเพราะอะไรนะครับ ถ้าเราใช้แต่แกบดำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราใช้แต่ขี้เถ้าอ้อยเนี่ย บางบางทีมันจะแน่นนะครับราก เราลดน้ำนานเนี่ยกล้าพริกกล้ามะเขือหรืออะไรเนี่ยเป็นเดือน กว่าเราจะได้ปลูกเนี่ยมันอายุการ นานมันเป็นเดือนนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เราต้องใช้ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยมาช่วยนะครับคือช่วยให้ราก รากให้เขาเดินดีขึ้นนะครับคือ คือไม่ให้มันแน่นนะครับคือไม่ คือไม่ให้ ขี้เถ้านี่มันแน่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราใช้แต่ขี้เถ้าอย่างเดียวเนี่ยมันจะแน่นนะครับ แล้วความความเป็นกรดเป็นด่างมัน มันอาจจะเหลืออยู่นะครับแต่ผมต้องย้ำท่านผู้ชมถ้าใช้ขี้ ขี้เถ้า ใหม่เนี่ยนะครับระวังนะครับให้ให้ระวังความ ความเป็นกรดเป็นด่างของขี้เถ้านะครับความเค็มของขี้เถ้านะครับ หรือว่าเราจะไปใช้ ระบบแกบ ไปเผาเองก็ตามนะครับท่านผู้ชม ต้องให้ต้องต้องต้องให้ระวังตรงนั้นด้วยนะครับต้องมีส่วนผสมอย่าไปใช้ขี้เถ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ ตอนเพาะกล้าผักผมไม่ได้ให้ดูนะครับอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับกับ ขี้เถ้านะครับกับ ขี้เถ้าอ้อยผมใช้ขี้เถ้าอ้อยนะครับ แล้วผมก็ใช้ถาดนะครับนี่ถาดผักนะครับ ที่ผมเพาะกล้าผักแล้วผมไปปลูกแล้วนะครับผมไปปลูกแล้วผมก็เลยเก็บถาดเก่าเขาไว้นะครับนี่ นี่มีทั้งรุ่นรูรูใหญ่แล้วก็รูเล็กนะครับอันนี้รุ่นรูเล็กนะครับนี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็อยากจะหาให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้นะนะครับมันของเก่าแล้วนะครับผมใช้หนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนเลยนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ไอ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะครับก็ประมาณเอานะครับไม่ต้องตรงเป๊ะนะครับท่านผู้ชม มันอะไรนิดหน่อยมันก็ไม่สำคัญนะครับมันมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับนี่ก็ มามีขี้ เถ้าอ้อยนะครับนี่ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มา มาดูมารู้กันนะครับโดยดิน เพาะ พืชผักนะครับเพาะพืชผัก กระหล่ำปีกระหล่ำดอกที่ผมเพาะผักกาดขาวพวกอะไรเนี่ยนะครับผมเพาะในหาดอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ผมก็ใช้ระบบอย่างนี้นะครับใช้อย่างนี้ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสให้ท่านผู้ชมได้มาดูกันนะครับ ก็แค่นี้นะครับส่วนผสมนะครับส่วนผสมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปหยอดลงถาดนะครับ ครับในทีนี้ก็ผสมดินแล้วก็หยอดเมล็ดแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูกันนะครับ ผสมดินออกมาแล้วนะครับแล้วก็ผมมาหยอดเมล็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับคิดว่าแต่ละคลิปที่ผมได้ทำไปเนี้ยนะครับถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็กับคนอื่นเนี่ยก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็เผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจ ให้กับผมผมด้วยนะครับอีก คลิป จะได้มีกำลังใจที่ทำคลิป อีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้การ ผสมดินนะครับ ผสมดิน เพาะกล้าพืชผักนะครับ อันนี้ผมเป็นการเพาะกล้าพริกกับมะเขือนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ